ครับ มาเบิ่งกันกันต่อครับ หักกิ่งใหม่แล้ว เตรียมตัวย้ายครับตอนนี้ เพิ่นจะย้ายบ่อครับ ย้ายที่ทำงาน เพองานบ่อตัวนี้จบแล้วครับ โอ้ย หักออกนี่คือ เพิ่นจะเอารถขึ้นกันเด้ครับ รถขึ้นกัน แต่ว่าขึ้นอยู่ข้างในครับข้างนอกเป็นถนน ลาดยาง บ่อยากเหยียบครับเพิ่นบ่อยากเหยียบถนน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องกี้นักขุดนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานสหปิยะพงศ์ครับ เหมือนเดิม จะเอา เจ้า Sany ครับ ไปลงบ่อโคกหนองนา ก็จะขึ้นอยู่ข้างในครับ ส่วน นี่ครับเทรลเลอร์เป็นพี่หลงครับไอ้หลง พี่หลงครับตัวนี้ ข้างใน แล้วก็มี นะครับ เจ้ามาร์คซิกกับ โบโก้ครับจอดอยู่ข้างในมาซอยง่ายกันครับ เด้ผม ติด ภารกิจนิดหน่อยครับบ่ได้มาถ่ายสวกเพิ่นมา ซอยงานกันครับ เลยพลาดครับพลาดโอกาสตอนเพิ่นได้งานซอยกัน นี่ครับ ออกตัวนี้ครับ ทีมงานสหปิยพงศ์ครับ โอ้ยขึ้นข้างในครับ นี่หางปลานี่อยากสั่นในจังหน่อยครับผมว่า สั่นละสูง โอ้ หัวยกแบบสูงเลยครับเพราะว่าหางมันสั่นนะ โอ้สังเกตล้อเลยครับ ติดพื้นเลยครับกดลงไปอ่ะ โอ้เคยเห็นแต่แบบชนิดที่ว่าเอาขึ้นหัวลากครับ ตัวนี้มาขึ้น ไอเทเลอร์หางสั้นครับ โอ้โหเป็น แบบคนละไส้เลยครับ แมคโครนี้ จะใหญ่กว่าเทเลอร์เลยครับบัดนี้ โอ้ยเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งเป็นรถใหญ่ไปเลยอันนี้เลย โอ้ตูดยังห่างนิดนึง จัดหน่อย ไม่ครับ พี่น้อง โอ้ เหยียบคอนิดเดียวครับ แท็กครับโพแห้งขนาดครับ โพเยอะเลย หน้าแทบกระดกเลย เบิ่งได้แบบนี้ เอาคอเหยียบนิดเดียวโพแห้งเกินโพขนาด น่าจะเป็น2 เมตรโอ้โห2 เมตร 56นั่นเลย พื้น คือการย้ายบ่อ โอ้ยพับหูกระจกเลย คนขับแน่นอนครับพกเหลี่ยมไว้เลย กระจก ครับทั้งสองข้างเลยครับ ใส่ไม้อีกครับ โอ้ยโพขนาดเลย แท็กว่า โพออกลายขนาดเลยเหยียบคอนิดเดียว สองลางมันกว้าง โพกว่าเพราะช่วงนั้นแคบกว่าตัวดีเลย เหมาะกับขึ้นกับ3 เมตรพุ่นได้พอดีมัน ขึ้นหาง3 เมตรนี่ยังโพอยู่เลยนี่ ขนาดมันออกนิดเดียวมันก็พอดีอ่ะ ตอนนี้ว่าเป็นเอามีแต่คอ เหยียบแต่คอท่าน โอ้มัดลายเถอะ คือมัดลายเถอะ โอ้ย
มันบ่พ้นท่อ
บ่แขนรุ่นนี้มันต้องสูงอยู่แล้ว สันนี่สูง หัวเก๋งต่ำแต่ว่าแขนสูง
มัดสองอันแล้วบ่ได้
บ่นี่มันติดบ่งสายน้ำมันมันน่ะ เป็นได้นี่ เบิ่งนี่3 อันเลย ว่าเอาแบบดีดเลยบ่ เอาแบบดีดเลยบ่ได้มัดลงเลย เอ้ย มันคันน้อยโพดรถเทรลเลอร์
บอกให้ซื้อคันใหม่
<coughs> เอาคันใหญ่ๆมาใส่โหลดเอาบัก12 ล้อ จากที่สมกัน
โอ้ยงานซื้อใหม่
จะไปแล้วครับ โอ้นี่ครับ ยางเทรลเลอร์ครับโอ้โหคู่หลังครับ เห็นผ้าใบเลยครับอันตรายครับแบบนี้ ใส่รถใหญ่ๆโอ้โห เบิ่ง ใส่มัดไหม ไปเองอีก ไปเองเลยบ่
แม่
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะไปแล้ว เตรียมตัว เบิ่งดู โอ้ รถน้ำมันครับถอยมาน่าจะเติมน้ำมันซะก่อนแล้วครับพี่ เดี๋ยวให้เพิ่นเติมน้ำมันซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันก่อนเบิ่งกันต่อกัน ขึ้นรถแล้วครับ คนขับเพิ่น ไปเองมาเองครับ รถดำ ไอ้รถเทรลเลอร์ครับกับรถไมคโคร เอาขึ้นกันแล้วครับไป ด้วยกัน โอ้ยเบิ่งการมัดใหม่วันนี้ แน่นอนเลย อันแน่เสียงครับ โอ้โห เสียงพี่หลงจวดกันนะ เสียงลูกหมากเสียงเผาครับเสียงเผาบุกี้ หัดซะ ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งการมัดใหม่ครับติดบ่โอ้โหอันตรายอยู่เลยครับแบบนี้อย่าสิว่าไอ้ปลอดภัยเลย บางที่ครับบอ ลงคือกันนะครับ ตุ๊บ ไปครับสบายแล้ว โอ้โห <laughs> นี่ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ